อืมเครื่องปรุงนะคะ วันนี้จะผัดหน่อไม้ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เลยค่ะ มีพริก พริกกับกระเทียมตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ดอง มีใบกะเพราค่ะ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บหน่อยเนาะ มา เราไปทำกันว่ารสชาติมันจะกินได้ไหม ไปไปทำกัน อันดับแรกเลยก็ต้อง จุดไฟก่อน โอ้ยโอ้ย แก๊สมันก็รุนแรงเหลือเกินเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ทำง่ายๆเนาะแบบบ้านๆเนาะ เราไม่ได้เป็นเชฟเป็นเชฟอะไรก็ทำกินกันแบบนี้ใส่น้ำมันหน่อย ไม่หน่อยนะนี่ลงไปเยอะ ลงไปเยอะเลยน้ำมัน ทำกับข้าวกินเองแบบบ้านๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใส่หมูบดเนาะ มันก็ใส่พริกแกงก่อน พริกแกงก่อนดีกว่า พริกกระเทียม ลงไปผัดให้หอมก่อน อืมว่าน้ำมันเยอะก็ไม่เยอะหรอกนะ หอมเสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูเลยจ้า หมูบดที่เรามีอยู่เนาะ มันจะไปซื้อมาเมื่อวาน หมูบดลงไป เอาตามใจชอบโอ้ยเยอะไปแล้วนะเนี่ย ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปเยอะๆ อันนี้ก็น่าจะเผ็ด พริกแห้งด้วย ปรุงรสด้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ปรุงรสตามชอบของแต่ละคนนั่นแหละ แต่ละบ้านก็กินไม่เหมือนกันนะ น้ำตาลก็เป็นก้อนขนาดนี้ ใส่ลงไป ไม่ต้องหวาน มาก เนี่ย น้ำตาลปี๊บ ลงไปผัดให้มัน แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้เลยจ้าหน่อไม้ หน่อไม้ดอง ฉุนมากเลย อืมตามด้วยน้ำมันหอย เอาตามชอบเลยนะ ผงปรุงรส ไม่รู้ผัดหมูหรือผัดหน่อไม้ ถ้าทำขายนี่ไม่ได้หรอกเป็นคนแบบ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ทำกับข้าวไม่ชิมเลยนะเนี่ยตามความรู้สึกเลย เอาไม่ต้องเค็มอ่ะเดี๋ยวถ้ากินแล้วมัน มันจืดมันก็เติมได้นะแต่ ถ้ามันเค็มแล้วมันเติมอะไรไม่ได้เลยนะ มันแก้อะไรไม่ได้เลยนะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ความจริงแล้ว แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรา กะเพราเก็บมาปลูกเองเลย หอมดีใบเล็กๆ ผัดแห้งๆ เตรียมข้าวไว้รอเลยนะคะข้าวร้อนๆจ้า ครัวยายแก้ว ทำกับข้าวก็ไม่ค่อยเก่งหรอก เพราะเราก็ไม่ค่อยกินอะไรแบบแปลกๆแบบแนวนะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้าไปเตรียมข้าวมาเลย ใครไม่ไหวก็ไปทำตามเลยนะใครอยากกินโดยที่ไม่ทำก็มาหายาย แก้วได้เลยอร่อยมากเลย ต่อไปก็จะเป็นการใส่จานเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วอืม อืม อืมอร่อยมากเลยความรู้สึกนะว่าอร่อย แต่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ชิม เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ใบยายแก้ว อืม อร่อยอร่อยยั่วยั่ว มา กินกัน บายไปกินก่อนนะคะ คลิปต่อไปทำอะไรต่อเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ